สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาเจอกันรอบบ่ายนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้ทางร้านไอเดียเต็นท์ก็จะนำโครงเต็นท์ผ้าใบขนาด สี่คูณแปด จำนวน ยี่สิบเอ็ด หลัง ก็พร้อมที่จะนำไปส่งให้กับกองทุนหมู่บ้าน ที่อำเภอโคกสำโรง ในรอบที่สามแล้วนะครับ จำนวน ยี่สิบเอ็ด หลังเลยนะครับ ตอนนี้ ทางร้านกำลังจะนำสินค้าขึ้นรถนะครับ ก็พร้อมที่จะนำไปส่งให้กับกองทุนหมู่บ้านแล้วนะครับ เมื่อไปถึงณบริเวณกองทุนหมู่บ้าน ทางร้านก็อยากจะให้ท่านคณะกรรมการ มาช่วยตรวจรับสินค้าด้วยนะครับ ว่าสินค้าที่ท่านสั่งนั้น ครบตามจำนวนหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับท่านคณะกรรมการและท่านประธานกองทุนหมู่บ้านที่อุดหนุน ร้านไอเดียเต็นท์ไว้ใจร้านไอเดียเต็นท์ มาโดยตลอดในรอบที่สามแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่า ยกทั้งตำบลเลยนะครับ มาอุดหนุนร้านไอเดียเต็นท์นะครับ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ